The Brightest One Horror Game เชี่ยไม่งน่ากลัว หลอนขี้แตก ผีคือหลอนมาก ขี้เต็มบ้านเป็นด้วยอ้วกไปหนึ่งพันรอบ โอ้โห น่ากลัวมาก ขี้ระเบิดห้องน้ำแตก บ้านไฟไหม้น่ากลัวมากแนะนำ
เกย์
น่ากลัวจนอันเยี่ยว ตอนนี้เยี่ยวเล็ดแล้ว คือแบบเดิน เดินเข้าห้องน้ำมาคือกรี๊ดอัดน้ำแม่เสียวจริง
ไลค์ subscribe กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
冰淇淋。
เกมนี้ง่ายๆ มีเพียงแค่สามขั้นตอน พอเกมแรกมาเราจะได้ทำภารกิจ ซึ่งก็ต้องทำให้ครบสามภารกิจ จากนั้นพอทำครบเสร็จเราก็จะผ่านคืนที่หนึ่งไป และเราก็ต้องอยู่รอดในคืนถัดไปให้ได้นานที่สุด เป็นอันจบแค่นี้ เชี่ยโคตรน่ากลัว มา เริ่มที่
เสียงช้าของลมที่กระซิบบอกถึงการปรากฏตัวที่มองไม่เห็น เป็นเสียงสะท้อนของการแก้แค้นจากสงครามในอดีตอันยาวนาน ภายใต้การจ้องมองของผีร้ายที่ไม่ยอมลดละ ความกล้าหาญของหลุยส์แซมเปนีทำให้เลวตกอยู่ในความสยองขวัญอันเงียบงัน ในความเงียบสงบของคืนนั้น สายลมพัดผ่านเข้ามาเหมือนประตูสู่อดีต เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างวิญญาณที่ไม่เคยสงบของโลก อากาศหนาวที่น่าสะพรึงกลัว เสียงที่แผ่วเบาดังขึ้น ข้อความของมันชัดเจนและเจตนาอันชั่วร้าย มันเข้ามาหาคุณแล้ว
คืนที่หนึ่ง มา เชี่ย นี่ iPad กูมันมันแหลกเลยเหรอ เกมที่นี่แม่งโคตรแดกสเปค เฮ้ย ไม่มีกระโดดด้วย อันนี้คืออะไร วิ่งเหรอ อ่า เล่นเพลง โอ้กราฟิกนี่มันโคตรสวยเลย จริงๆมันบรรยากาศมันน่ากลัวนะ เอาจริงนะภาพนี้ก็ดูคุ้นๆเหมือนเคยเจอมานะ ไม่รู้ภาพอะไรอะไรอะ I W thing you can do is just will make each boy one the last
โอ้ กูอ่านไม่ออกเลย
ข้อความเหรอครับว่า feed the cat ให้อาหารแมว make popcorn กินป๊อปคอร์นเหรอ แล้วก็ปิดหน้าต่างให้ดี ไม่งั้นมันจะมาหาคุณ เอ้า นี่ แมวแมวแมวให้อาหารแมว ใช่ปะให้อาหารแมวปะวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 ระบบพี่อะไรวะเนี่ย บ้านประตูอัตโนมัติกูจะบ้า แล้วแต่ป๊อปคอร์นกูไหนอะ อย่างที่สองป๊อปคอร์นเราต้องหาที่ไหน Skibidi Toilet โอ้เสียดายว่ะกระจกดูไม่ได้ เอ้า หนึ่งสองเหรอ กูยังไม่ทำอะไรเลยเสียง กูจะสเกตกูไม่นอนเลยกูดูทรงแฮ่ อุ้ย หน้าต่างปิด ปิดหน้าต่างโอเค ปิดให้หมด ปิดหน้าต่างตรงนี้ด้วย กูว่ากูปิดไม่ทันละไอ้เหี้ยมันเข้าบ้านกูมาแล้วกูตาย Sorry dude เนี่ยจริงก็ คืนที่สาม กูจะอยู่ถึงผมจะอยู่รอดถึงคืนที่สิบแล้ว อ๋ออะไรเนี่ยแล้วกูเดินเองได้ไงเนี่ย เราต้องไปเปิดประตู เจ๊เอ๋
สวัสดีครับ
อุ้ยเหี้ยไม่มีอีเหี้ย กูตกใจหมด
สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งนะลูก ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เราพบกัน เธอสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่า โอ้โหถามกูว่าเห็นอะไรแปลกๆไหมก็มึงนี่แหละคนเดียวเนี่ยสไลด์มาอย่างกระโดดแฟดไอ้สัส อ่าใช่แล้วสิ่งต่างๆกำลังแย่ลงเลยอะพ่อ อ่าพ่อก็กลัวเหมือนกันแต่จะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับลูกไม่มีภัยพิบัติใดๆที่จะเข้าใกล้ลูกได้ พลังแห่งซาตาเข้มแข็งมากลูกของพ่อ เออแล้วมีอะไรที่ผมสามารถทำได้ไหมพ่อกลัวแต่จะไม่มีอันตรายใดเกิดขึ้นกับลูกไม่มีภัยพิบัติใดแทงหน้าที่เข้าเจออะไรก็เลยเฮียอะไรไม่รู้
โอ้พ่อกลัว แล้วเนี่ย ต้องเล่นกีตาร์ อ๋อเติมน้ำ เพลงกีตาร์อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูไม่กลัวมึงแล้วเว้ยเฮียผีกาไอ้สัสมาดีมาดี มาดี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  มาดีมาดีไหนวะกีตาร์ ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นนี่เหรอ อ๋อป๊อปคอร์น อ๋อ กูโง่ตั้งนาน เออแล้วป๊อปคอร์น เดี๋ยวว่าใช่ป๊อปคอร์นป่ะเนี่ยเออนี่ต้องอ่านดู ป๊อปคอร์น ได้ละมั้ง อ๋อ ก็อบแล้วทำไม่ได้วะตรงนี้เหรอ อ๋อไอ้เหี้ยระบบเกมไม่ทำดีว่ะ
เออกูโง่เลยวะ
ไม่ใช่ป๊อปคอร์นไม่กด คืนที่ห้า แล้วตำรวจอ่ะ ว่าไงครับตำรวจ
สวัสดียามเย็นเราได้รับรายงานเกี่ยวกับการทำกิจกรรมแปลกๆที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ของคุณ
ใช่แล้วครับคุณตำรวจแค่รู้สึกกังวลนิดหน่อย
เออเนี่ยเข้าใจใช่ไหมฉันจะถามคำถามสักสองสามข้อคุณเคยเห็นอะไรแปลก
บ้างไหมอ๋อนั่นก็ไม่เชิงว่าเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่าอ๋อเนี่ยฉันเห็นใครบางคนเนี่ยเข้ามาในบ้านคุณคุณเห็นหรือเปล่าอ่าฉันคิดว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างมันเป็นสีแดงและน่ากลัวใช่ไหมตรงกับสิ่งที่เพื่อนบ้านของคุณพูดดูเหมือนว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นเราสงสัยว่ามีคนบุกรุกบ้านและทำให้เพื่อนบ้านของคุณอยู่ในสภาพที่อนาถมากๆอ่าและฉันควรทำอะไรดีหากคุณเห็นอะไรแปลกๆให้รีบวิ่งไปเราจะพยายามตรวจสอบสถานการณ์ให้ดีที่สุดขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและขอให้ฝันดี
ฆ่าเชื้อ โอเค ซ่อมนาฬิกา make popcorn โอเค เรียบร้อย แล้วก็ make popcorn ต่อ เดี๋ยวเดี๋ยว มันให้กูเอาป๊อปคอร์น แล้วมันก็ให้กูไปที่สระน้ำทำความสะอาดน้ำสระสระน้ำดิ Clean the pool กูว่ามีตัวอะไรมาข้างหลังกูแน่เลยโอ้ย มันจะกูตูดกูแล้ว อ้าว
ใช้
คืนที่หกเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ทำความสะอาดสระน้ำอีกแล้วเหรอวะ โอเค มา กูแวงหลังดิ นี่กระโดดได้กระโดดได้ โอเค สะอาดละ โอ้ลูกแล้วแล้วลูกแล้วแล้วลูกแล้วผีโคตรกากไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเดินชนมันได้ด้วยไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้ผีโคตรกากเลยโอ้โหกูไม่น่ากลัวแม่ง กูเดินชนผีได้งี้จบเลยความน่ากลัว จบเลยเหี้ยความน่ากลัวมึง วิวก็ใช้ได้นะเกมนี้ ทำไปเล่น อุ้ยเหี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 ้ย ตกใจหมดไอ้เหี้ยมึงอะไรวะ สักหน่อยไหมเหี้ยสักหน่อยอุ้ยเหี้ยแม่งไอ้ควยเอ้ย เออมา เราต่อคืนที่หกกันกูยังรอดอยู่ เฮ้ยแมว แมว เฮ้ยมันเป็นเกมผีที่กากมากนะ กูนึกว่าผีจะไล่ โอ้ว้าว สุดยอด เจ๋ง เยี่ยมจริงๆเลย คืนที่เจ็ดอืม เปิด ว้าว ว่าไงเฮ้ยใครวะเนี่ย อ่าอันโนแมนชายปริศนา
สวัสดีตอนเย็น ฉันแค่ผ่านไปมาและสังเกตเห็นว่าไฟคุณเปิดอยู่ ฉันจะเข้าไปได้ไหม มึงคือใครเนี่ย ฉันก็แค่นักเดินทางที่สนใจบ้านเก่าๆหลังนี้ มันเหลือเชื่อจริงๆอ่ะคุณไม่คิดอย่างนั้นเหรอ มันก็บ้านสวยๆนะ มันมีอะไรเหรอ เรื่องราวลึกลับและประวัติศาสตร์ของบ้านหลังนี้มีเรื่องราวให้เล่า คุณชอบเรื่องราวไหม มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวของคุณ เอ่อ คุณมีไหม บางทีก็เอาไว้เล่าคราวหน้าละกัน ตอนนี้รู้ไว้ว่าบางเรื่องไม่ควรเล่าดีกว่า โอเค น่าจะเป็นอ่าเจ้าของบ้านคนเก่าเราต้องไปอาบน้ำ กีตาร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอามาแต่คำ โอ้โหมึงต่อหน้าต่างนี่ต่อได้เหรอวะ เปิดไงวะหน้าต่าง เดี๋ยวเราต้องเข้าห้องน้ำต่อไปออกพักผ่อนละ เฮ้ย เอาไปละ นานยังวะพักผ่อนมึง
เอาเฮ้ย
แปด อุ้ยกูเล่นถึงคืนที่แปดแล้วเหรอวะ กูกูไม่คิดจะเล่นเกมชิ้นนี้นานขนาดวะกระโดดลงนี้เลยเฮ้ยอะไรวะ โอ้โหมึงมองกูหน้าต่างขนาดนี้เลยมึงไม่ฆ่ากูให้ตายเลยวะ อ่าเจ๊เอเจใครจ๊ะ ไอ้เหี้ยซานตาคลอสไอ้แบบไอ้เหี้ยซานตาคลอส
โอ้โหโห Merry Christmas เพื่อน ฉันอยากจะแวะมาเผยแพร่ความสุขเล็กๆน้อยๆจิตวิญญาณแห่งคริสต์มาสไม่มีวันตาย เชื่อสิ
วันนี้มันคิดมากเหรอวะ
กูไม่ฉลองคริสต์มาสเว้ย โอ้โห ทุกคนเฉลิมฉลองถึงแม้ว่าพวกเขาจะเฉลิมฉลองไปแล้วก็ตาม ความคิดต่างหากที่สำคัญ อะไรนะไอ้แก่ คุณหมายถึงความคิดอะไรวะ ความคิดอะไร โอ้ ความคิดถึงฉัน ฉันอยู่ที่นี่ ที่ที่ต้องการฉันมากที่สุด และเพื่อนคุณต้องการบางอย่าง ใช่ไหมเฮ้ยนี่ไอ้แก่ทำตัวแปลกๆออกไปซะ
โอ้ วิ่ง
โอ้โหโหแปลกเหรอไม่เห็นหรอกเพื่อน เดี๋ยวคุณจะได้เห็นมัน แค่ฉันคนเดียว เท่านั้นซานต้า
Just be
โฮโฮโฮฉันจะออกไปเมื่องานเสร็จคริสต์มาสเป็นสัญญา
วัว เดี๋ยวกู โอ้พี่ชาย พี่ชาย โอ้โหไม่มองตามกูด้วยไอ้เหี้ย ตัวประหลาดดีนะเออ ตัวมันจะประมาณนี้เออหายละ คืนที่เก้าคืนที่เก้า กูว่าต้องจะสแกนกูแน่เลยไม่มีซานตาคลอสมันแต่เก่านะเฮ้ย เชี่ยนี่เป็นผู้หญิงโง่
เฮ้ย พ่อหนุ่มรูปหล่อ มีน้ำตาลมาฝากหนุ่มน้อยน่ารักคนนี้ด้วย
แน่นอนเข้ามาสิ
คุณช่างน่ารักจังเลย
ถอดคอโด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 คนโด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 
หนูชื่อว่าอะไร
เรา ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับฉัน
อ่าเพราะเอ้า เอ้าเฮียมันไม่แคร์กูไอ้เฮียอะไรวะเนี่ย ตรงไหนวะที่ยังไม่ปิด ตรงนี้ก็ปิดหมดแล้ว ตรงนี้ป่ะห้องนี้ห้องนี้ห้องน้ำบ้าป่ะเนี่ยอ๋อตรงนี้ครบ รีบมากภารกิจกูสำเร็จแล้ว เย้ กูอยู่มาถึงสิบคืนแล้วเฮีย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูอยู่ถึงสิบคืนแล้วมันมีภาพอะไรเนี่ยอัญเชิญปีศาจเหรอวะ มึงจะอัญเชิญมาที่เตียงกูเหรอ เดี๋ยวนะกูยิ่งอยู่นานมันยิ่งแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยภาพอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมภาพเป็นเงี้ย เฮ้ยทำไมภาพเป็นเงี้ย อุ้ยที่อะไรวะเนี่ย กูโดนเล่นแล้วไอ้สัตว์กูว่ากูโดนเล่นละกูโดนเล่นแน่นอน ตัวนี้ตัวอะไร ปึ๊บ ใครวะเนี่ย เฮ้ยชายปริศนาอีกแล้ว เอ่อ share me
ก่อนที่จบคลิปนี้ก็อยากจะถามทุกคนว่าเกมนี้มันมีตอนจบได้ไหม ถ้ามีก็คอมเมนต์มาได้ครับ จะได้เล่นให้มันจบนะครับผม อันนี้ผมเล่นไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือตอนเล่นก็ไม่รู้เหี้ยอะไรเลย อ่านอังกฤษไม่ออก